สวัสดีครับคนดูทุกท่าน พบกับผมอีกแล้วนะครับผม SANAN ละหาร วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับ คือวันนี้เราจะเอาชีวิตรอด ด้วยมีดเล่มเดียวนะ มีดอะไรก็ได้นะที่ขึ้นว่ามีดนะ เราจะไม่ใช้ปืนเลย เราเดี๋ยวมาดูกันว่าจะ รอดไม่รอด เริ่มเลย เอาครับทำการเริ่ม ฟาร์ม เราจะใช้ทุกอย่างนะครับ ยกเว้นปืนเอาไม่เอาไม่เอา ไอวอยาเราใช้ได้นะใช้เกาะอะไรได้นะแต่เราจะไม่ใช้ปืน ใช้แค่มีดนะอาวุธเรา ดูสิจะรอดกันไหม เฮ้ย เราต้องใจเย็นๆนะ โอ้โหมันเก็บเจอแล้วมีดเรา นี่แหละ นะครับ อย่า ตามหายา ในระยะประชิดเราต้องหาไอวอลเยอะๆนะ เฮ้ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน หมอกไวจังอ่ะ อุ้ย มีคนยิง เดี๋ยวได้เคลียร์มากเลย เคลียร์มันตีแรง อ่ะ เหลือเจ็ดคนนะครับผมคนดู ตอนนี้เรามีสิบไอวอลกับดาบหนึ่งเล่ม ยาสามอัน จะรอดไหม กดไลค์ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเราจะใจเย็นๆนะ ถ้าเราจะอาบูย่าเราต้องใจเย็น ฮ่าฮ่า ก่อแตก เรียกคนเรียกคน <laughs> วงจะไปทางไหนนะเอา นี่ออกไปไอ้หนูฉันไม่ต้องการ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วว่ะแต่สามคนว่ะเฮ้ยหนึ่งหนึ่งแล้วมีกับปืนว่ะเอายังไง ที่สองครับน้องๆ